สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนูก็มาเจอกันทุกวันนะคะ เวลาที่มาเจอกันเนาะเราก็จะได้รู้ว่าวันนี้จะต้องได้มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะคะ ซึ่งยุคออนไลน์นี้นะคะ มันเปิดโอกาสให้กับทุกคนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ ครูนูก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ และมีความรักการเรียนรู้รักการพัฒนาตัวเองนะคะ ดังนั้นแล้วเมื่อเราได้รู้ว่าเราเองเป็นคนที่โคตรโชคดีเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสใช้สิทธิ์ในนี้นะคะ สิทธิ์บนโลกออนไลน์ ซึ่งวันนี้หลายคนนะคะ ยังไม่ได้มาใช้สิทธิ์นี้นะคะ ครูนูอยากที่จะเชิญชวนทุกคนนะคะ จงใช้สิทธิ์ของคุณซะนะคะ รู้หรือเปล่าว่าโลกออนไลน์นั้นนะคะทำให้ชีวิตของคุณนะคะ เติบโตในทุกด้านของชีวิตค่ะ ครูนูเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ และพอได้รู้เกี่ยวกับโลกออนไลน์นั้นนะคะ สามารถที่จะทำให้ตัวของเรานั้นเพิ่มพลังให้กับตัวของเราเองนะคะ ทุกการก้าวหน้าหรือทุกการเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์นะคะ โลกออฟไลน์ ทุกคนนะคะ ต้องรู้ไว้เลยว่าพลังงานนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด พลังใจก็เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะ เวลาที่เราอยู่ในโลกออฟไลน์นะคะ เราอาจจะเจอมีช่วงเวลาที่จิตตกบ้างนะคะ เวลาที่ทำงานอาจจะมีความรู้สึกว่าหมดพลัง เอ๊ะ อยากจะเพิ่มพลังให้กับตัวเอง บางครั้งเราก็อาจจะไม่รู้เลยค่ะว่าฉันจะต้องเพิ่มพลังให้กับตัวฉันเองได้ยังไงนะคะ แต่พอวันนี้นะคะ ครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ ทุกครั้งที่เราเจอบททดสอบหรือว่าเจอเรื่องราวต่างๆมากมายเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ มันทำให้มันรู้เลยว่าอ๋อสิ่งนั้นน่ะเป็นแค่เรื่องเล็กๆเลยนะคะ และครูนูเป็นคนหนึ่งที่รู้ว่าการที่เราจะเพิ่มพลังให้กับตัวของเราเองได้นั้นนะคะ มันทำได้แบบง่ายๆค่ะ แต่เมื่อก่อนอาจจะยากเพราะว่าเราไม่รู้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้นะคะ ครูนูเป็นคนหนึ่งที่รู้เลยว่าชีวิตของเรานั้นทุกอาการทำงานหรือทุกการลงมือทำทุกการกระทำของเรา มันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการเพิ่มพลังให้กับตัวเองค่ะ และเราจะสามารถเพิ่มพลังใจให้กับตัวของเราเองได้ยังไง วันนี้ครูนูก็ได้นำมาฝากนะคะ วันนี้ครูนูเอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียว ไม่ได้แชร์ให้ใครเลยค่ะ <laughs> ดังนั้นแล้วใครเข้ามาแล้วช่วยครูนูแชร์ด้วยนะคะ เพราะว่าครูนูไม่ได้เอาโทรศัพท์มาเลยค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ เรามารู้กันเลยค่ะว่าขณะนี้นะคะ หลายคนครูนูเชื่อว่าตอนนี้หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าพลังตกนะคะ สวัสดีค่ะน้องออนวันนี้มาเจอมากันทันสดเนาะขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้มารับพลังกับครูนูแล้วก็มาส่งพลังให้กับครูนูนะคะ ครูนูฝากแชร์ให้ครูนูด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ครูนูถือไม่ได้ถือโทรศัพท์อีกเครื่องนึงลงมาด้วยนะคะ วันนี้ครูนูเชื่อค่ะว่า ขอบคุณมากค่ะ วันนี้เรามาส่งใจให้กันแบบสดๆเลยนะคะ ถึงแม้เราไม่ว่างได้มาดูสดกันก็ไม่เป็นไรค่ะ เข้ามาดูย้อนหลังนะคะ และมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าโอ้ดูย้อนหลังมันก็เป็นสุดยอดแล้วค่ะ ไม่ว่าแค่มาทักทายนะคะ หรือว่ามาดูย้อนหลังหรือมาส่งพลังใจให้กันนะคะ ถึงแม้ไม่มีเวลาได้มาดูนั่นก็ถือว่าเป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่แล้วค่ะ ขอบคุณน้องออนมากๆเลยนะคะ ทุกคนในวันนี้นะคะ การที่เรามีความรู้สึกว่าพลังตกบ้างนะคะ หรือว่าหมดแรงบ้างนะคะ ครูนูเชื่อได้เลยค่ะว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะพาตัวเองลุกขึ้นมาได้ เพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงที่จะสามารถช่วยให้ตัวของเราเองเนี่ยมีพลังฮึดขึ้นมาได้นะคะ เพราะการที่หลายคนทำงานในโลกออฟไลน์ก็ตามในโลกออนไลน์ก็ตามนะคะ ทุกคนจะต้องเจอเรื่องราวต่างๆเข้ามา และทำให้คุณเป็นคนหนึ่งพลังตกได้อย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นแล้วสิ่งแรกวันนี้เลยนะคะ ที่คุณจะสามารถเพิ่มพลังใจเพิ่มพลังกายให้กับตัวของคุณเองนั้นก็คือ คุณจะต้องรู้ก่อนเลยค่ะว่าวันเนี้ยอะไรมันบงการอยู่ในหัวของคุณค่ะ เมื่อก่อนครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่ก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันนะคะ แต่เวลาที่เราทำงานเยอะๆแล้วเราเหนื่อยร่างกายเราเหนื่อยนะคะ เราก็จะหมดพลังใช่ค่ะ แต่วันนี้ถึงแม้ร่างกายเราเหนื่อย แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่เรารักนะคะ เราจะไม่มีความรู้สึกเหนื่อยเลยค่ะ เราจะรู้สึกว่ามีพลังเหลือเกินนะคะ ถ้าวันนี้เราได้รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่ในหัวเนี่ยมันบงบงการชีวิตของเรานั้นมันคืออะไรนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้หลายคนไม่ว่าคุณจะทำงานใดนะคะ หรือว่ายิ่งมียุคก่อนเอ่อยุคเมื่อกี้นี่เนาะที่ว่าเป็นยุคโควิดเนาะหลายคนมีพลังตกมีจิตตกค่ะ เพราะว่าเราอ่ะเอาจิตของเราเนี่ยไปโฟกัสแต่ถึงเกี่ยวกับเรื่องปัญหาหรือว่าเรื่องที่มันเข้ามาแล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ แต่วันนี้ถ้าเรารู้ว่าอ๋อสิ่งที่ฉันกำลังคิดอยู่นี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องที่จะทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นเลยนะคะ ยิ่งฉันคิดยิ่งสิ่งในหัวของฉันเนี่ยมันฉุดรั้งพลังของฉันนะคะ เราวันนี้ถ้าเรารู้นะคะ คุณจะต้องตัดรีบตัดมันทิ้งไปก่อนที่มันจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ และจงเอาจิตของคุณหรือเอาความคิดของคุณนี้นะคะ ไปแนบกับความรู้สึกที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้นกับคุณค่ะ หลายคนวันนี้ไม่รู้นะคะครูนูเองก็เมื่อก่อนก็ไม่รู้ค่ะ แต่พอเราได้เรียนรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ตื่นรู้เพิ่มมากขึ้น มันเลยทำให้เรากลายเป็นคนหนึ่งที่แบบมีความรู้สึกว่าอุ๊ยโชคโชคดีมากๆเลยที่เราได้มารู้เรื่องแบบนี้นะคะ เลยรู้ว่าวันนี้ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าในหัวของคุณกำลังพาตัวคุณเนี่ยคิดเรื่องอะไรนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะสามารถที่จะควบคุมความคิดของเราได้ค่ะแต่เมื่อก่อนเราไม่มีใครสอนเราใช่ไหมคะแต่ตอนเนี้ยโลกออนไลน์อ่ะทำให้เราได้รู้อะไรมากมายเยอะแยะเลยค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ยอมเปิดใจเรียนรู้และรู้ว่าสิ่งนี้มันจะพาตัวของคุณนั้นพัฒนาไปได้ไกลนะคะ คุณจงเปิดโอกาสเปิดใจและเปิดหัวเปิดสมองคุณนะคะเปิดหัว <laughs> ดังนั้นแล้วเราจะต้องเอาความคิดของเรานะคะไปแนบไว้กับความรู้สึกที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นค่ะถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณพลังตกแต่คุณต้องรู้ก่อนว่าในวันที่คุณมีพลังงานสูงนั้นคุณทำยังไงนะคะคุณจะต้องเอาความคิดของคุณไปแนบไว้กับความรู้สึกนั้นค่ะไม่ใช่ว่าเอาความคิดของเราไปแนบไว้แต่ความรู้สึกว่าพลังหมดหมดพลังนะคะ สวัสดีค่ะน้องโบ๊ทขอบคุณมากเลยนะคะที่มาทักทายกันนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่ช่วยคุณครูแชร์ด้วยนะคะ <laughs> ก็ช่วยกันแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะอ่าจากนั้นแล้วนะคะข้อสองเลยนะคะวันนี้คุณจะต้องรู้ไว้ก่อนเลยนะคะหลายคนที่วันนี้หมดพลังกายหมดพลังใจเวลาที่เราทำงานเหนื่อยมากๆนะคะเราจะมีความรู้สึกว่าหมดแรงนะคะแล้วเราจะทำยังไงเอ่ยนะคะดังนั้นถ้าคุณอยากที่จะรู้ว่าฉันจะสามารถทำยังไงให้พลังใจของฉันมันเพิ่มขึ้นมามากมายนะคะคือนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะคุณจะต้องกลับมาถามคุณก่อนว่าวันนี้ฉันได้ทำงานที่มันตรงเป้าหมายฉันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ค่อยทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะมักจะทำงานในสิ่งที่ตรงข้ามกับความต้องการของตัวเองนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมักจะทำงานไปเพื่อให้ผ่านพ้นไปวันๆค่ะและไม่ได้รู้เลยว่าเป้าหมายที่จริงๆนั้นต้องการอะไรกันแน่นะคะ ยิ่งเวลาที่เรามีความรู้สึกว่าเรากำลังเริ่มทำอะไรใหม่ๆเรามักจะเจอทางแยกค่ะ และการที่เราเจอทางแยกนี่แหละมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นจุดที่จะทำให้เราตัดสินใจว่าความต้องการที่แท้จริงของเรามันคืออะไรนะคะหลายคนวันนี้นะคะไม่เคยรู้ว่าเอ๊ะตอนที่เราเกิดทางแยกเนี่ยมันยิ่งทำให้เราลังเลสงสัยนะคะแล้วมันทำให้หลายคนระหว่างช่วงที่เจอทางแยกนี่แหละ ตัดสินใจผิดๆไปนะคะตัดสินใจไปถึงสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ตัวเองไปถึงเป้าหมายที่แท้จริงอย่างอย่างแน่ชัดนะคะแต่ครูนูเป็นคนหนึ่งค่ะที่ครูนูตั้งแต่เมื่อก่อนเราเคยผ่านมาไม่ว่าจะในโลกออฟไลน์ใช่ไหมคะเราทุกครั้งที่เราจะตัดสินใจและเราจะประสบความสำเร็จเราจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาเหมือนกับว่าเวลาที่เราเดินทางไปนั้นนะคะมันจะเจอทางแยกเพื่อที่จะให้เราตัดสินใจว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาใช่ไหมคะพอเราได้เลือกและตัดสินใจแล้วรู้ไว้เลยว่าคุณจะได้เจอเป้าหมายที่คุณตั้งใจและต้องการอย่างแท้จริงค่ะ วันนี้ถ้าช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดก็คือช่วงเวลาที่คุณเจอเรื่องราวเหมือนว่าทางแยกนั่นแหละมันจะทำให้คุณได้รู้ใจของคุณอย่างแน่ชัดค่ะ หลายคนวันนี้นะคะไม่เอ๊ะคิดไม่ออกเอ๊ะปวดหัวหมดพลังนะคะเลยทำให้พลังใจของเรายิ่งตกค่ะแต่วันนี้คุณต้องรู้ก่อนเลยว่าถ้าคุณอยากที่จะเพิ่มพลังใจให้กับตัวของคุณเองนั้นนะคะคุณจะต้องรู้ก่อนเลยว่าวันนี้คุณต้องการสิ่งไหนที่แท้จริงพอวันหนึ่งที่คุณได้ตัดสินใจอย่างแท้จริงแล้วคุณรู้แล้วว่าคุณต้องการสิ่งไหนนั่นมันจะทำให้คุณหมดข้อกังวลหมดข้อสงสัยไปได้เลยค่ะเหลือแต่เพียงว่าคุณจะต้องเดินไปให้ถึงทางที่คุณต้องการนะคะและเป้าหมายมันก็จะยิ่งชัดขึ้นชัดขึ้นนะคะแต่คนส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ตัดสินใจหรือว่ามักจะตัดสินใจผิดพลาดนะคะมันก็เลยทำให้เราเป็นคนหนึ่งยิ่งทำยิ่งหมดพลังยิ่งทำไปก็ยิ่งไม่มีแรงนะคะ สวัสดีค่ะ ครูอ่าอะไรเอ่ยเดี๋ยวคุณ ลืมแล้วขอบคุณมากนะคะคุณสุวิมล <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้นะคะครูแต่ใช่ค่ะอ่าขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะวันนี้อ่าฉะนั้นแล้วนะคะทุกครั้งที่คุณเจอทางแยกอย่าลืมนะคะว่าคุณจะต้องเป็น วันที่เราเจอทางแยกเนี่ยมันสำคัญที่สุดเราจะต้องตัดสินใจให้ถูกเพราะการที่เราตัดสินใจผิดนั้นมันจะทำให้เราจะต้องตัดสินใจใหม่และเหมือนกับว่าเราจะรู้สึกว่าตัวเองผิดพลาดตลอดเวลาค่ะถ้าเราตัดสินใจให้มันถูกต้องไปเลยรู้ไว้เลยว่าความต้องการที่แท้จริงของคุณคืออะไรนั้นมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่รู้อย่างแน่ชัดเลยว่าสิ่งนี้มันจะไม่ทำให้คุณได้เกิดปัญหาหรือว่าข้อสงสัยใดๆอีกเลยนะคะอ่าแล้วก็มาถึงข้อสามแล้วนะคะวันนี้อยากจะเพิ่มพลังใจให้กับตัวเองยังไงก็คือ กะหลายๆคนวันนี้เวลาที่เราทำอะไรก็ตามแล้วมีความรู้สึกว่าพลังตกนะคะ และรู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่เข้มแข็งเอ๊ะฉันจะทำยังไงที่จะฉุดพลังให้ฉันขึ้นมาได้นั้นนะคะรู้ไว้เลยเราจะต้องกลับมาฝึกฝนใจของเราให้ดีอย่างยอดเยี่ยมค่ะการที่เราจะฝึกฝนใจของเราให้ดีนั้นก็คือการที่เราแค่ไปเสพในสิ่งที่มันสร้างสรรค์เสพที่สิ่งที่มันทำให้เราเพิ่มพลังค่ะยุคนี้เป็นยุคออนไลน์สามารถที่เพิ่มพลังใจให้กับตัวของเราเองได้แบบง่ายๆสบายๆโดยการที่เราไปเสพโค้ชครูต่างๆนะคะขอบคุณมากนะคะครูแต่ขอบคุณที่ช่วยครูนูแชร์นะคะ ค่ะดังนั้นแล้วพอเราไปเสพในสิ่งที่มันเพิ่มพลังให้กับเราเราจะมีความรู้สึกว่า ใจของเรานี่มันฟูขึ้นมานะคะและมันทำให้เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราหมดพลังเราก็ไม่ได้เป็นคนคนเดียวที่หมดพลังนะคะมีคนอีกเยอะแยะมากมายที่เขาเคยเป็นเหมือนเราและเขาก็มาสอนเราในหน้าเพจแบบฟรีๆนะคะหรือหลายคนอาจจะไปลงเรียนในคอร์สนั่นก็จะเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ การที่วันนี้เราหมดพลังเราไม่รู้จะเพิ่มพลังได้ยังไงนะคะยิ่งเราเสพคนสำเร็จนะคะมันจะรู้เลยว่าเราควรที่จะกลับมาฝึกฝนหัวใจของเราเพราะความสำเร็จหรือว่าความเข้มแข็งนั้นนะคะมันจะต้องเริ่มมาจากภายในค่ะเราสำคัญที่สุดหลายคนอาจจะคิดว่าฝึกฝนแค่โลกภายนอกไม่ต้องฝึกฝนแบบเคร่งครัดก็ได้นะคะไม่ใช่แบบนั้นค่ะถ้าวันนี้เราอยากจะใช้พลังใจของเราเพื่อต่อยอดความสำเร็จของเราในอนาคตนะคะ เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องฝึกฝนตัวเองของเราให้เป็นคนที่เข้มแข็งมาจากภายใน เพราะการที่เราเข้มแข็งมาจากภายในนั้นแม้เวลาที่เราจะเจอเรื่องราวอะไรต่อไปในอนาคตเราจะสามารถรับมือมันได้ค่ะ ยุคนี้การที่เราจะมีพลังใจที่เข้มแข็งนั้นมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะวันนี้ครูนูเองเคยเป็นคนหนึ่งค่ะคิดว่าเราก็คงไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้อะไรแบบนี้นะคะแต่เราจะสังเกตคนสำเร็จทุกคนนั้นนะคะเขาจะมีความเข้มแข็งและเขาจะพึ่งพาตัวเองได้เขาจะแข็งแกร่งจากภายในของเขานะคะเมื่อก่อนเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าความการความเข้มแข็งหรือว่าที่เราจะต้องฝึกฝนหัวใจของเราเนี่ยมันจะสำคัญมากมายขนาดไหนเราก็อยู่ไปวันๆก็ได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่พอเวลาที่เราไปเจอเรื่องราวหรือว่าบททดสอบพลังใจของเรามันตกลงไปนะคะมันหดหายเลยทำให้หลายคนไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตหรือว่าอาจจะล้มเลิกในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้นะคะดังนั้นแล้วรู้ไว้เลยว่าวันนี้ถ้าคุณอยากที่จะเพิ่มพลังใจให้กับตัวคุณเองนั้นคุณจะต้องมาฝึกฝนใจของคุณให้แข็งแกร่งจากภายในให้ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะและฝึกได้ง่ายโดยการที่ไปดูต้นแบบของเราต้นแบบเยอะแยะมากมายในยุคออนไลน์เนาะอ่าจบแล้วนะคะสามข้อนี้นะคะมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่เพิ่มพลังใจให้กับตัวเองได้แบบยอดเยี่ยมค่ะเดี๋ยวครูนูทวนให้อีกทีนะคะสิ่งแรกเลยวันนี้นะคะก่อนที่คุณจะมีพลังใจ คุณอยากจะเพิ่มพลังใจให้กับตัวของคุณเองนั้นนะคะคุณจะต้องรู้ก่อนว่าวันนี้ในหัวของคุณน่ะมีอะไรบงการคุณอยู่บางคนการที่เราหมดพลังหรือว่าเราไม่มีพลังใจนะในหัวของเราหรือว่าความคิดของเรานั่นแหละมันพาเราคิดไปแต่ถึงสิ่งที่มันไม่ได้สร้างสรรค์ถึงสิ่งที่ไม่ทำให้เรามีพลังนะคะ หรือว่ามีความกังวลสงสัยนั่นเอง ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าหมดพลังและรู้ว่าในหัวของคุณน่ะคอยแต่คิดถึงแต่เรื่องที่ไม่ได้ทำให้ตัวเองก้าวหน้าหรือว่าไม่ได้พัฒนานั้น เราจะต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะ ให้หัวของเรานะคะ หัวสมองเราเนี่ยคิดไปถึงแต่ภาพที่มันทำให้เรามีความสุขภาพแห่งความสำเร็จที่เราต้องการนะคะ เอาความคิดของเราไปแนบไว้กับความรู้สึกนั้นค่ะ แล้วสิ่งที่สองวันนี้นะคะ ก็คือเราจะต้องรู้ก่อนว่าทุกการที่เราจะหมดพลังนั้น มันจะต้องเจอเรื่องราวเข้ามาและสำคัญที่สุดนะคะ ก่อนที่เราจะมีพลังใจหรือว่ากว่าที่เราจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ เราจะต้องเจอทางแยกเพื่อที่จะให้เราตัดสินใจก่อนค่ะ หลายคนเวลาที่ลงมือทำอะไรแล้ว เจอทางแยกแล้ว ตัดสินใจผิด คุณก็จะเดินทางผิด แต่วันนี้เรารู้แล้วว่าการที่เราตัดสินใจผิดนั้นเพราะเราไม่รู้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเราคืออะไร แต่ถ้าเรารู้จากเป้าหมายที่แท้จริงของเรา ทุกครั้งที่เราเจอทางแยก เราก็จะตัดสินใจถูกและเดินถูกทางค่ะ เราจะต้องมารู้ก่อนว่าคุณต้องการอะไรอย่างแท้จริงนะคะ ตรวจสอบให้ดี ถ้าเราไม่สามารถจะรู้เป้าหมายที่ชัดเจนได้ คุณก็จะเดินทางผิดตลอดค่ะ และมันก็จะทำให้คุณถึงเป้าหมายช้าลงนะคะ อืม แล้วก็สิ่งที่สามเลยนะคะ วันนี้ถ้าคุณอยากที่จะเพิ่มพลังใจให้กับคุณ คุณสำคัญที่สุดแค่ยุคนี้ง่ายๆเลยค่ะ คุณสามารถไปเพิ่มพลังใจของคุณได้จากการเสพโค้ชครูต่างๆ ที่เป็นต้นแบบความสำเร็จของคุณนะคะ <laughs> และก็ต้องมาฝึกฝนนะคะ ความแข็งแกร่งของคุณจากภายในเท่านั้นค่ะ เพราะวันนี้ถ้าเราแค่ฝึกแบบผิวเผินนะคะ เราจะไม่สามารถพาเราไปไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการได้ เพราะว่าพลังใจมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราไปสู่จุดหมาย และหลายคนนะคะ รู้สึกว่าฉันแค่มีพลังใจแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะไปสู่จุดหมายที่เราต้องการ และยิ่งใหญ่ที่สุดนั้น การเพิ่มพลังใจและฝึกฝนการแข็งแกร่งจากภายในนั้น มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะคนสำเร็จทุกคนเขาจะรักษานะคะ ความแข็งเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งนะคะ ของเขาจากภายในก่อน เพราะมันจะสัมผัสได้ถึงความสำเร็จของเขานะคะ ถ้าวันนี้เรารู้ว่าการเพิ่มพลังของเรานั้นจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ เราก็จะต้องฝึกฝนความแข็งแกร่งของเรา <coughs> ขออภัยนะคะ <laughs> ฉะนั้นแล้วนะคะ ฝึกฝนความแข็งแกร่งจากภายในของเราให้ยอดเยี่ยมที่สุด ให้แข็งแกร่งที่สุดนะคะ ฝึกมันทุกๆวันค่ะ แล้วเราก็จะสามารถสำเร็จได้เช่นกันนะคะอ่าขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูทั้งสดและก็ย้อนหลังนะคะ ขอบคุณที่ติดตามเพจครูนู ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะ และขอบคุณที่มารับชมพลังงานจากครูนูและมาส่งพลังงานให้กับครูนูในทุกๆวันนะคะ ทุกคนที่ทั้งชมสดและก็ย้อนหลังด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจครูนูได้ทุกๆวันที่ช่องนี้ช่องเดียวนะคะ เราจะมาส่งพลังให้กัน พลังรอยยิ้ม พลังมหาปัญญาต่างๆนะคะ ที่เรารู้มาตื่นรู้อะไรนำออกมาแบ่งปันนะคะ อย่าเก็บไว้คนเดียวไม่งั้นแล้วมันจะไม่ทวีคูณนะคะ ออนไลน์อ่ะช่วยให้คุณมีความรู้ที่ทวีคูณเพิ่มมากขึ้นทุกๆวันค่ะ จงทวีคุณค่าและทวีความรู้นั้นออกไปนะคะ ยิ่งส่งนะคะ ยิ่งออกไปนะคะ เรายิ่งได้รับกลับคืนมาค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจในทุกๆวัน ขอบคุณมากค่ะ แล้วมาเจอกับครูนูใหม่ได้พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณโลกออนไลน์มากๆเลยค่ะ ขอบคุณมหาปัญญาจากครูบาอาจารย์ทุกคน ขอบคุณ Facebook ขอบคุณมหาปัญญาจากหนังสือทุกเล่มนะคะ แล้วก็ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคน แฟนเพจทุกคนเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้ทุกวันมาเป็นแรงผลักดันให้ครูนูนะคะ เดินต่อไปในทุกวันด้วยความสุขและมีความสุขสนุกเนาะในการออกหน้ากล้องนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ มาเจอกับครูนูใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ